เลยมันต้องอย่างนี้ มาพอให้112ของแท้โอ้โหแล้วแซลมอนคูณ4มาพอให้4,320ตาเหลือกกันไปเลยทีเดียวเชียวปะโถมันต้องอย่างนี้นะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาสวัสดีฮะวันนี้แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะวันนี้จะมาเล่น lucky neko แมวนรกฮะจะเป็นยังไงไปชมฮะทุนมา1,200นะจ๊ะล้างเกลือไปก่อนกับ bet หนึ่งนะ10ไม้10หมุนวัยรุ่นลุ้นๆกันไปดอกนี้มารู้เรื่องกระเบื้องแตกไหลไปไหลปุยอะไรลงมาก็ได้สบายใจ ส่งมาดีว่ะทุกคน ส่งมาดีว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหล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 โอ้โห ของแท้นะ ส่งมาดีนะทุกคนนะ โอ้โหมาอีก4ของแท้10เต็มข้อล่อเต็มแข้งมา16ดอกนี้ คูณเข้าไป bet หนึ่งนะ bet หนึ่ง bet หนึ่งของแท้ bet หนึ่งไม่เคยทำให้ผิดหวังนะจ๊ะนะจ๊ะ สบายใจจะแตกอย่างนี้ มาไปกันต่ออย่ารอช้า จัดไปเลย bet 10 10ไม้10หมุนฮะลุ้นๆกันไปวัยรุ่น โอ้โห ยังไง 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 โอ้โห อย่างนิ่งโย อย่างนิ่งอย่านิ่งสิลูกอย่านิ่งสิลูก ลองดู bet ยี่ไปเลย10ไม้10หมุนเหมือนเดิม กดทีละ10ไม้10หมุนนะ มาตอนนี้12ของแท้โอ้โหมา คูณ4ไป152บ้าบอจริงเชียว มาอีกหนึ่งรู้เรื่องกระเบื้องแตกโอ้โหมันไม่ค่อยไหลเลย มันไม่ค่อยไหลเลยว่ะทุกคน ขอไหลๆหน่อยลูกพี่ขอไหลๆหน่อยลูกพี่เป็น30ยังไงดีโอเคมาตอนนี้6โอ้โหสแลมอนมาอีก45ไป จัดไป จัดไป จัดไปยังไงโอ้โห บ้าบออย่านิ่งสิลูก อย่านิ่งสิลูก โอ้โหทุกคน มันนิ่งว่ะ มันนิ่งว่ะ ลดไปมาเป็น10ดีกว่ามากดเองไป10ไม้10หมุน ลุ้นๆกันไป ยังไงดี ขอเน้นๆคูณ4มาพอให้สบายใจแต่ไม่ต่ออีกแล้วไม่ไหลอีกแล้วเขาปั้นเข้ามาดอกนี้12ของแท้แม่จ๋าของแท้แม่ป้านอม ยังไงดีจิโก โอ้โหเบ็ด30มาจัดไป มา อย่าเกลือนะลูก36ดอกนี้ รู้เรื่องหลายไปหลายปุยคูณ2เข้าไป21มีต่อไหมโอ้โหไม่ต่อว่ะ ไม่ต่อว่ะทุกคนเรียบร้อยโคมไฟมา30ดอกนี้โอ้โหไม่ต่ออีกแล้ว บ้าบอจริงเชียวปะโถเอ้ยไหลไปไหลปุยหน่อยมาพอให้36ยังไงดีจิโกขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆพัดเข้ามา22โอ้โห เป็น40เลยมาต้องอย่างนี้มาพอให้112ของแท้โอ้โหแล้วแซลมอนคูณ4มาพอให้4,320ตาเหลือกกันไปเลยทีเดียวเชียวปะโถมันต้องอย่างนี้นะทุกคนนะมันต้องอย่างนี้ก่อนโต ก่อนโตโอ้โห มาแน่แม่จ๋าแมวนรกนะ แมวนรกมันต้องอย่างนี้ ล้างเกลือไปก่อนล้างเกลือเป็นหนึ่งดีกว่า สบายใจสบายใจ สบายใจนะจ๊ะ มา ขอหลายๆหน่อยขอหลายๆหน่อย หลายหน่อยโอ้โห โอ้โห ทำกันได้ลงคอ มาลองดู สัก10ไม้10หมุนฮะล้างเกลือไปแล้วมา36โอ้โหไม่ไหลยังไง ยังไงมันจะมาตูมเดียวเน้นๆนะดูทรงแล้วทุกคน มันจะมาตูมเดียวเน้นๆนะ เรียบร้อยสบายใจ ยังไงดีสเกติวสเกติว โอ้โห มา32สเกติวสเกติวแต่คิวมาจ่อรออยู่แล้ว โอ้โหเต็มข้อรอเต็มแผงทรงอย่างนี้สเกติวมาแน่นอนสเกติวเรียบร้อยสบายใจ scatter free spin สเกติววิววิว 10ไม้10หมุนฮะล้นๆกันไปวัยรุ่น โอ้โห ยังไง ยังไง มับพอให้96โอ้โหคูณจังคูณจัง มับพอให้คูณ10 240รู้เรื่องกับเบื้องแตก มา ต่อหน่อย โอ้โหเสียดายโคมไฟถ้าโคมไฟเข้านะตาเลือกกันเลยทีเดียวเชียว ไปกันต่ออย่ารอช้าทุกคนจัดมาเน้นๆคูณ14เข้าไปแล้วยังไงดีจิโกคูณ14เข้าไปแล้ว ยังไง เฮ้ยหมายสุดท้ายหมุนสุดท้าย คูณ18แต่ไม่มีอะไรเข้าดูเงินรางวัลรวม520นะ ยังไง โอ้โห พอแล้วทุกคนนะ วันนี้ไปก่อนฮะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะ